เดี๋ยวเอาหันหลังไป นี่เห็นไหม นี่คือ ความรักอันยิ่งใหญ่ ของป๋ากับของพี่เขา เราจะประกาศให้ชาวโลกรู้ว่า นี่คือหัวใจอันนี้เนี่ยนี่คบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย ฮะ
ก็
30 กว่าครับ
ตั้งแต่จบม.6 นะคะ
ไม่จบครับ
โอ้
32 ปี32 ปีค่ะลูกสาว
ครับ
30 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
แล้ว
เพิ่งป่วยได้2 ปีวันแม่เมื่อปี 67เมื่อปี66
ตาเราไม่เห็นเนี่ยได้กี่ปี
12 15 สิงหา
โอ้จำมันได้ด้วยโอ้แล้วพี่ก็เป็นห่วงไหมตอน
66ค่ะ ก็ต้องยึดมั่นถือมั่นอยู่ในศีลในธรรมค่ะ
แล้วเนี่ยพอผมทำพิธีให้พี่เนี่ย
ถึงจะอยู่ได้ค่ะ ค่ะ
ไม่กี่นาทีเนี่ย
ค่ะ
ชอบตรงไหนบ้าง
ชอบที่ว่าอาจารย์ใจดีเป็นกันเองแล้วก็ให้กำลังใจลูกศิษย์ทุกคนนะคะ
แล้วก็เริ่มเห็นมั้ยยังตา
ก็เริ่มเห็นด้านหน้าขึ้นมาบ้างค่ะจากที่ไม่เห็นค่ะ
จากที่ไม่เห็นมากี่ปีแล้ว
ก็2 ปีอะค่ะ
นี่เริ่มเห็นครั้งแรกแล้ว
ค่ะเห็นด้านหน้าบ้างแล้วค่ะ
สว่างขึ้นไหม
ก็ยังดีกว่าเก่าเยอะค่ะจากที่ไม่เห็นด้านหน้า
โอเค แล้วก็เนี่ยก็บอกให้กำลังใจความหวังนะสำหรับคนที่เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มีความทุกข์แบบพี่นะ
ครับ
ค่ะ
ให้มาหาผมได้ฟรีเนาะเอาเชิญชวนเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ใครที่ป่วยนะคะเป็นโรคดวงตานะคะก็ลองมาหา อาจารย์ลองด็อกเตอร์เอนะคะ ท่านรักษาฟรีค่ะเป็นกันเองด้วยค่ะ
ครับอาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็ได้ครับ
เป็นทางเลือกของบุคคลหลายๆบุคคลนะคะที่หาทางออกไม่เจอ
ส่วนพี่นี่ประสบการณ์วันนี้ดีไหมชอบไหม
ดี ดีค่ะ
ตาเริ่มเห็นข้างหน้าหน่อยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาละผมไม่ใช่หมอนะ
ครับ
ค่ะ
ผมยินดีช่วยฟรีนั่นแหละถ้าเกิดเชื่อว่าเกิดจาก
ครับ
เจ้ากรรมนายเวรคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยนะพูดผีปีศาจเราช่วยฟรีตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะให้มีความสุขทั้งคู่นะให้รวยๆเยอะๆนะพี่นะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ครับ ครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยพี่
ค่ะ
ว่างๆแวะมานะ
ครับผม
มา
ครับผม